รีวิว DC Collectible New 52 Deathstroke นะครับผม โอเคเป็น DC Collectible Deathstroke นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมีข่าวสารก่อนนะครับผมก่อนจะเข้าไปถึงเลือก figure นะฮะก็พอดีว่ามันจะจัดกิจกรรมขึ้นมานะครับผม พอดีว่าจะจัดกิจกรรมขึ้นมาเป็น กิจกรรมการแจกเสื้อนะฮะของคำคมทอยตามโลโก้ที่ผมมีเลยนะฮะผมก็ คือลุงกะว่า จะแจกเสื้อประมาณสัก5รางวัลนะลุงตีไว้5รางวัลแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะแล้วก็ โดยการที่อาจจะถามว่าทำยังไงถึงจะได้เสื้อก็คือถ่ายรูป figure ที่มันทำท่ายังไงก็ได้หรือว่าแบบถ่ายรูปกับอะไรก็ได้ที่เหมือนเราเคยลงไปในกลุ่มนะถ่ายรูปมาเป็นวันแล้วคิดว่าท่าแบบ เจ๋งที่สุดเกรียนที่สุดที่คุณคิดว่ามันเกรียนที่สุดและเข้าใจตากรรมการส่งมาได้1คนต่อ1รูปนะครับผมถ้าใคร ทำซ้ำถ่ายรูปเกินมาหรือว่า คนเดียวถ่ายมาหลายรูปนี้เราจะตัดสิทธิ์ทันทีเราให้ใช้ได้แค่รูปเดียว นะครับ1คนต่อ1รูป นะฮะก็ส่งมากันเยอะๆนะครับผมส่งมากันหลายๆคนพูดผิดส่งมาคนเดียวต่อ1รูปแต่ส่งกันมาหลายๆคนนะฮะเราก็จะมาคัดเลือกกันอีกทีนึงแล้วก็จะแจกเสื้อที่อาจจะแจก5ตัวนะครับผมเป็นเสื้อ คำคมทอยนะฮะก็จะแจกไม่มีขายที่ไหนนะครับไม่มีขายเราแจกที่นี่ที่เดียวนะครับผม โอเคก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกันสนุกนะครับแล้วก็นี่คือบอกไปข่าวสารนะแล้วก็อยาก ให้ คือเดี๋ยวผมจะบอกวันเวลาอีกทีนึงว่า เป็นช่วงเวลาวันไหนที่เริ่มส่งภาพได้แล้วก็หมดเขตส่งภาพวันไหนแล้วก็วันไหนจะบอกประกาศผลนะฮะวันที่ประกาศผลเนี่ยเราจะ อัดคลิปวิดีโอนะฮะผมอัดวิดีโอกับ หมออาร์มนะครับผมอัดกับหมออาร์มเพื่อมานั่งดูคัดเลือกรูปนะครับผมก็ ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ฮาที่สุดนะครับผมเพราะว่าเราจะพูดแนวแบบกวนตีนแนวฮาแนวทุกอย่าง ให้คนดูว่ารู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวสารนะที่ มาบอกกันนะครับผมก็อย่าลืมส่งรูปกันมาเยอะๆนะครับมา เนี่ยส่งรูปมากันนะครับผมมาแข่งกันไม่ใช่มาเยอะๆสิเดี๋ยวเขาส่งมาหลายรูปก็บอกไปอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มันเป็นคำถามสุดสัปดาห์อยู่แล้วเดี๋ยวลุงมาอธิบายเดี๋ยวลุงมาอธิบายทีนึงนะกับหมออาร์มนะครับผมโอเคเรามาที่ figure เลย ตัวนี้คือ Deathstroke นะฮะประวัติของ Deathstroke ก็คือเขาชื่อ Slash <laughs> เขาชื่อสเลด วิลสัน ตอนเขาอายุ 16 ปีเนี่ยเขาสามารถเข้าสู่กองทัพสหรัฐด้วยการโกงอายุตัวเองจนได้รับเลื่อนยศเป็นพันตรีโอ้โหคือมึงอายุ 16อ่ะแล้วมึงโอ้โหมึงไอ้เหี้ยมึงเจ๋งชิบหาย เจ๋งอ่ะโอเคนะฮะสเลดก็ได้พบกับผู้หญิงสาวนะฮะคนนึงอ่ะผมเขาชื่ออะไรวะผมลืมชื่อไปละเจอหญิงสาวคนนึงนะฮะผมซึ่งควบคุมการดูแลการฝึกฝนทหารนั่นก็คือการฝึกฝนทหารอ่ะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนดูแลก็เหมือนประมาณอ่ะในกัปตันอเมริกาภาคแรกนะครับนางเอกที่เราเห็นนะครับผมคือแม่ของโทนี่สตาร์กนะฮะ ก็ประมาณแบบนั้นก็ ฝึกด้วยหลักสูตรในแบบในเวียดนามเลยนะฝึกอย่างเนี้ยแล้วคราวนี้ปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นก็ทิ้งในความสามารถ นะครับของสเลดแล้วก็ได้ตกหลุมรัก นะครับผมตกหลุมรักเวลาต่อมาทั้งคู่ก็ได้อยู่ร่วมกันนะครับผมและคอยสนับสนุนเขาคอยสนับสนุนสเลดให้เป็นนายพลและแต่งงานกันในที่สุดนะครับผมเมื่อสงครามเวียดนาม ที่มันบานปลายแล้วมันเกิดปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเป็นเวลาเดียวกันกับที่ภรรยาของเขาก็คือผู้หญิงคนที่ผมพูดผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษอีกทีนะครับเดี๋ยว ประวัติอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองไปหาอีกทีนึงนะครับเพราะว่าอันนี้มันแค่คร่าวๆนะครับผม ก็ ภรรยาเขาคลอดลูกพอดีนะครับผม ชื่อแกลนอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจแล้วลูกชายแล้วนะต่อมาสแลชก็ได้เข้าร่วมโครงการทดลอง ทางการทหารซึ่ง มันเป็นข้อผิดพลาดนะครับผมแต่ผล มันกลับทำให้เขาสามารถใช้สมองได้ถึง 90% คือ ความสามารถเขาเพิ่มพูนมากเดี๋ยวความสามารถผมบอกอีกทีนึงนะ ทั้งยังความสามารถในร่างกายแบบหลายๆอย่างทุกอย่างเลยนะครับผม ฮะสเลดจึงตัดสินใจทำงานเป็นประมาณแบบ นายพรานในซาฟารี คือมึงลดตัวมากเนี่ยเป็นนายพรานในซาฟารีนะครับผมในเวลาเดียวกันกับที่ภรรยาเขามีลูกคนที่สองอีกคนนึงซึ่งจำไม่ได้ต้องไปค้นหาเอานะครับผม แต่ไม่กี่ปีต่อมาลูกคนที่สองของเขาถูกลักพาตัวไปโดยผู้ร้าย เป็นประมาณแบบโจรมาลักพาตัวลูกเขาไปนะครับผมเมื่อเซเลสรู้ เขาจึง ไม่อาจปิดบังความจริง ต่อภรรยาของเขานะครับผมความจริงที่ว่า เขาหันมาทำงานเป็นนักฆ่ารับจ้างในนาม Deathstroke นะครับผมเขาคือมันก็เหมือนเราอ่ะคือเราเคยเป็นนายพลนายอะไรอย่างนี้มาใช่ป่ะแล้วอยู่ดีๆก็มาเป็นคนทำงานอยู่ซาฟารีอย่างเงี้ยมันแบบการที่เราเคยสู้รบมาเคยอะไรมาแล้วนี่เขาได้ไปทดลองตัวเองแล้วไง ทดลองแล้วมันทำให้เขาเก่งขึ้นกว่าเดิมมันอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้อะเป็นผมผมก็อยากเป็นนักฆ่านะ ก็ ก่อนสัญญากับลูกชาย ก่อนจะช่วยลูกชายกลับมาได้ให้ได้เนี่ยแม้เขาจะเสียลูกชาย ไม่ใช่ผู้ผิดจะช่วยชีวิตลูกของเขาได้นะครับผมแต่เขาก็ไม่อาจช่วย ลูกชายทันก่อนที่จะตัด เส้นเสียง <laughs> เส้นเสียง คือประมาณแบบว่าลูกชายเขาโดนจับไปอ่ะแล้วโดนตัดเส้นเสียงก็คือทำให้ลูกเขากลายเป็นใบ้อ่ะคือเขาช่วยไม่ทันไง ประมาณแบบนั้นคือผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็คือลูกเขาโดนโจรจับไปคราวนี้เขาไปช่วยแต่มันไปคือมันช่วยไม่ทันตอนนี้คือช่วยลูกชายมาได้แต่ช่วยไม่ทันตอนที่ว่าโจรเขาปาดเส้นเสียงอ่ะ ลูกชายเขาก็เลยกลายเป็นใบ้ ถึงเขาจะช่วยลูกชายเขาได้อะไรประมาณนี้นะแต่เขากลับถูกภรรยาตัวเองอ่ะยิงปืนใส่จนตาขวาน่ะบอดที่ตามันบอดเนี่ยโอเคยังฮะที่ตาบอดเพราะว่าเขาโดนยิง นะครับผมซึ่งเป็นเหตุผลที่หน้ากากของสเลดออกเป็นสี สองสีออกเป็นสองสีนะครับเพื่อปกปิด ตาบอดนะของเขานะครับผมก็คือเอาง่ายๆนะ มาดูอย่างนี้คือ ตานี้ก็คือมีเห็นตานะครับผมตานี้คือตาบอดเอาง่ายๆคือประมาณนี้นะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็ ก็ประมาณ ก็คือ แล้วก็สแลชยังมีคนรัก อีก เป็นคนรักที่ เป็นคนรักคือประมาณแบบว่าเป็นเมียน้อยเขา <laughs> คือเป็นเมียน้อยเขานะครับผม เขามีแฟนอีกคนนึงแล้วก็แฟนคนนั้นก็มีลูกสาวนะครับผมก็คือโรสนะครับผมโรสวิลสันซึ่งต่อมาก็เป็นฮีโร่ที่ชื่อ อะไรวะ ลืมชื่ออีกแล้วโอ้ผมขอโทษจริงๆเพราะว่าผมไม่ค่อยแน่นหนาเรื่องประวัติอันนี้สักเท่าไหร่ผมรู้แค่ว่า มันมีลูกอีกคนนึงอะแต่ปัจจุบันนี่มันชื่ออะไรวะผมไม่แน่ใจแต่รู้ว่าชื่อโรสนะฮะ แล้วก็มาถึงความสามารถของสเลดเนี่ยความสามารถของเขาก็คือ Deathstroke กันแหละความสามารถของเขาเนี่ยคือแบบ คือประมาณแบบว่า เหมือนกัปตันอเมริกาในหนัง นะครับผมเหมือนเป็นกัปตันอเมริกาในหนังคือแบบ ก็คือ ไม่ได้อ่อนจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เก่งจนเกินไปคือตายมีวันตายไหมมีคือแบบโดนยิงจ่อๆที่หัวนี่ก็ตายอะไรอย่างเงี้ยคือทำยังไงก็ตายแต่ว่าพูดถึงทักษะการต่อสู้ความแข็งแรงความอะไรมันจะเหมือนกับกัปตันอเมริกาอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาเคยโดนทดลองมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ ถึงความเร็วเขาจะไม่เร็วเหมือนแฟลชนะ แต่ว่าการหลบกระสุนอะไรทุกอย่างเนี่ยเขาจะทำได้ดีหมด หลบได้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้ ปฏิกิริยาตอบสนองความต้องการทุกอย่างมันจะดีหมดนะครับผมก็คือเป็นมนุษย์ระดับสูง ก็เอาง่ายๆ ก็เหมือนเป็นกัปตันอเมริกา แต่ว่าเหมือนเป็นกัปตันอเมริกาอีกโลกหนึ่งที่เป็นความชั่วร้ายอะไรประมาณนี้ นะฮะโอเค แล้วก็เขาก็เป็นตัวโกง ในซีรีส์ของทีนไททันนะครับผม ใน comic ทีนไททันเนี่ยเขาเป็นตัวโกง ที่สุดแล้วนะฮะ ก็จะสู้กับไนท์วิงบ่อยๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็เขายังเป็น คือ มันเคยออกมาครั้งหนึ่งนะฮะเป็นคือเขาทำออกมาคืออันนี้มันเป็น Deathstroke แล้วก็ สิ่งที่เหมือน Deathstroke ก็คือเดดพูลนะครับผมเดดพูลกับ Deathstroke นี่ทำออกมาได้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะก็คือมีครั้งหนึ่งที่เขาเอามาสู้กันนะ แต่ว่ามันกลัวเสียลิขสิทธิ์ไง โอเค จบไปกับประวัติ 10 นาที โอ้โห โคตรนานยังไม่พูดอะไรเลย โอเค เรามาดูกล่องกันก่อน กล่องคือทำออกมาได้สวยดีนะฮะ เป็นกล่องที่ดีไซน์ออกมาผมว่าโอเคนะครับผม กล่องก็กระทัดรัดดีทำใหญ่ดีนะฮะ สวยงามมาก ก็จะเป็นลายรูปเขานะครับผมโอเค อันนี้ก็จะเป็นหลังเว็บว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็ผมก็อยากได้ทั้งสองเลยทั้งแบล็กอดัมทั้ง แบล็กแมนต้าก็อยากได้ทั้งคู่ โอเคก็กล่องไปเสร็จแล้ว คราวนี้เรามาดูที่ Action Figure จะบอกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อยากจะบอกว่าเป็น figure ที่สวยงามมาก โอเคนะ เดี๋ยวผมถอด accessory ออกก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว accessory เดี๋ยวให้ดูตอนพิชา accessory ก็มี 3 อย่างนะครับผมมี ปืนอุ้ย มีมีดสั้น แล้วก็มีมีดดาบ โอเคนะฮะ คือเอามาได้สวยเรามาดูที่รายละเอียดชิ้นงานนะครับผม รายละเอียดของชิ้นงานเนี่ยผมบอกถ้าบอกตามความจริงคือทำออกมาได้สวยมาก สีดีทุกอย่างดีเหมือน comic หมด แต่ว่ามันก็มีสีเลอะอยู่นะ มีสีเลอะตรงไหนมีสีเลอะตรงนี้ นะครับผมมีสีเลอะตรงนี้เป็นก้อน ซึ่งเสียเลอะเลอะเลอะเลยนะครับผมแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วก็มีขอบตรงนี้หน่อยนะครับ ก็เห็นกันอยู่นะครับ ก็ที่ดูมานะก็เห็นช่วงนี้นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไร แล้วก็มีสีตรงนี้นิดนึงเป็นสีทองมันออกมานะครับผมโอเคนอกนั้นก็มีอะไร ก็ทำออกมาได้ดีนะฮะดูคือ มันจะเหมือนรกรุงรังหน่อยเป็นกระเป๋าเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ คือมันเหมือนรกรุงรังมากคือแบบมึงเป็นนักฆ่าก็จริงแต่ถ้าเป็นผมอะมันห้อยเยอะขนาดนี้ถ้าผมเป็นนักฆ่าผมเอาออกเยอะนะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นเพกไว้ใส่ มีดดาบ อันทรงพลังของเขาโอเคนอกนั้นก็ทำออกมาได้ดีรายละเอียดทุกอย่างได้ดีหมดแต่ว่ามีสีเลอะแค่นี้ไม่เป็นไรผมไม่เครียดขนาดนั้นนะครับผม โอเคเรามาดูที่ articulation หัวหมุนได้360องศา นะครับผม ลงได้แค่นี้ขึ้นได้แค่นี้นะครับผม ไหล่นี่ขึ้นเอาขึ้นได้นะครับผมลงแล้วขึ้นได้เพื่อว่าในการขยับเขาใส่ใจตรงนี้เลยนะเนี่ย คือมันไม่ใช่เป็นแบบพลาสติกรัดไว้ไงเหมือนของ เป็น อะไรอ่ะ เป็น Venom Flash Thompson ของ Marvel Select อ่ะคืออันนั้นมันจะเอาไอ้พลาสติกมัดเอาไงผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบแบบนี้มากกว่าคือออกมาแล้วดีไซน์ได้ดีนะ โอเคแล้วก็ เรามาดูที่แขนที่จริงแขนหมุนได้360องศาแต่ว่า limit articulation เพราะว่าติดตรงหัวไหล่นะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคก็ขยับไปหน้าหลังได้ ขึ้นได้แค่นี้ลงได้แค่นี้นะครับผม bicep หมุนได้360องศานะครับผมข้อศอกเป็น single joint พับได้นะครับผมแล้วก็ข้อตรงนี้ก็ดัน หมุนได้อีกด้วยนะครับผมข้อศอก นะครับผม จะเรียกข้อศอกข้อมือข้ออะไรก็เรียกไปแต่ว่าข้อมือหมุนไม่ได้นะฮะฟิตมาทำเป็นมือยิงปืนนะครับผมข้างนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีข้อแตกต่างอะไรนะฮะแล้วก็ ตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับผมตัวหมุนไม่ได้หน้าอกนี้ก็หมุนไม่ได้ขึ้นลงไม่ได้นะฮะแล้วก็มาที่ขานี่ ขึ้นได้แค่นี้แล้วก็ไปข้างหลังได้แค่นี้นะครับผมแล้วก็ น่องนี่หมุนน่องช่วงนี้นี่หมุนได้360องศานะครับผม หัวเข่าเป็น single joint นะครับผม ก็ออกได้แค่นี้นะครับแล้วก็ข้างนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ข้อเท้า ลงได้ขนาดนี้นะครับผม ขึ้นได้ขนาดนี้นะฮะซึ่งถือว่าโอเคแต่ตัวนี้มันรู้สึกหลวมๆนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ยังขยับได้ดีโอเค ก็หมด articulation ก็มีแค่นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ถือว่า โอเคเพราะว่า DC มันเน้นความสวยงามแล้วผมก็ชอบมากตัวนี้ผมเป็นตัวโปรดผมสุดแล้วเพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นวายร้ายมากผมไม่ค่อยชอบผู้พระเอกเลยตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผู้พระเอกก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบวายร้ายมากสุด นะครับผม ก็มีน้องน้องๆมาหลายคนถามอยู่เดี๋ยวค่อยไปตอบในพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันเป็นคำถามสุดสัปดาห์นะครับผมเรามาดูที่ accessory มีมีดดาบ ไม่โฟกัสเดี๋ยว มือบังแล้ว โอเค สวยงามมากรายละเอียดนี่เก็บรายละเอียดของชิ้นงานได้ดีเลยนะครับ นี่ มาดูใกล้ๆกันรายละเอียดของชิ้นงานนี่เก็บได้ดีนะฮะทำเป็นรอยมีรอยแตกมีรอยขีดข่วนคือมันไม่ใช่มีดดาบโล่งๆที่เราไม่เคยต่อสู้มาคือมันเป็นมีดดาบที่ว่าเราเคยสู้มาเหมือนกันอะไรเงี้ยเคยใช้แต่ก็ตรงนี้ผมอยากให้เขาเพ้นเป็นสีดำมากเลยนะ แต่เขาก็ไม่ได้เพ้นมาก็ ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคไม่โฟกัสอีกแล้ว โอเคเนี่ยคือตรงเนี้ยผมอยากให้มันเป็นสีดำมากเลยแต่ว่ามันไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่า ตัวเนี้ยมันน่าจะทำใหญ่หน่อยเพราะว่ามันใส่แล้วมันหลวมผมไม่รู้นะว่าใครที่มี figure ตัวนี้แล้วใส่แล้วหลวมหรือเปล่าแต่ของผมเนี่ยหลวมเลย นะครับผมเนี่ยเห็นไหม มันจะหลวมมากแต่ก็ไม่เป็นไรคือเวลาผมเอามาเล่นถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมกลัวมันไม่ค่อยสวย โอเคนะฮะแล้วก็มาเป็นปืนสั้น pistol ที่ แต่งมาเรียบร้อยนะครับผมนี่รายละเอียดของชิ้นงาน คือทำออกมาได้ดีมาก ไม่โฟกัสเท่าไหร่ โอเค คือรายละเอียดของชิ้นงานก็ทำออกมาเป็นสมเป็นปืนจริงๆนะครับผมนี่คือทำออกมาได้ดีเยี่ยม ผมชอบเลยตอนนี้ผมกำลังหาซื้อปืนอยู่ก็เห็นในเพจมีคนขายปืนอยู่นะก็ว่าจะซื้อมาใส่ให้กับเจ้านี่ โอเคนะฮะปืนก็ทำรายละเอียดดีถือว่าโอเค ต่อมามีดสั้น นี่สวยงามคือเนี่ยปอกเนี่ยผมอยากให้มันเป็นสีดำก็เหมือนตัวนี้ไงมีดเป็นดำแล้วปอกเป็นสีเงินอย่างเงี้ย มีดดาบก็ทำออกมามีดสั้นก็ทำออกมาได้ดีก็โอเคนะฮะคราวนี้เรามาดูการใส่ accessory นี่กับมือปืนนะฮะเขาจะทำมือออกมาเป็นเหมือนยิงปืนทั้งสองข้างคือเราสามารถใส่กับมือไหนก็ได้นะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลยก็ไม่ยากอะไรมากมาย ขออนุญาตใส่นอก หน้าจอเพราะว่ามันมองไม่เห็นมันใส่ยากโอเคนี่นะฮะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็ใส่ได้ทั้งสองมือนะครับผมแล้วก็มีดาบก็เสียบเข้าไปเลยนะฮะก็มันอาจจะหลวมหน่อยเหมือนที่ผมอธิบายท่านผู้ชมไปแล้วนะครับผมเห็นไหม โอเคแล้วก็มีดสั้นก็สามารถใส่ได้ทั้งสองมือนะครับผม นี่นะฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็มาดูการเก็บ accessory คือถ้าอยากให้มันเป็นตัวเปล่าแล้วมันไม่ถืออะไรเลยนะครับ ก็ จะใส่อันง่ายสุด มีดสั้นมันจะมีที่พกอยู่ นะฮะ มีที่พกอยู่ก็ดูหันมีดให้ตรงแล้วก็เสียบเข้าไป อย่างนี้โอเคนะฮะ ต่อมาก็ ใส่ มีดดาบยาวใส่ไปข้างหลังมันจะมีเพกอยู่นะฮะแล้วก็ ดันเข้าไปให้แน่นที่สุด โอเคนะครับผมก็ได้แล้วต่อมาที่ปืนเขาจะมีอยู่ตรงนี้ด้านข้างตรงนี้ ก็ไม่ได้ยากอะไรก็แค่นี้ใส่เข้าไปแต่คือผมว่ามันน่าจะทำให้เป็นแบบเสียบลงมาเหมือนมีดดาบอะเหมือนมีดพูดผิดเหมือนมีดสั้นอะเพราะว่ามันดูอะ เดี๋ยวมันก็หลุดแล้ว นะครับผมโอเคก็ เสร็จเรียบร้อย นะฮะกับ DC Collectibles Deathstroke นะครับผมสำหรับ ตัวนี้คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 ผมให้ 10 เลยนะฮะเพราะว่ามีสีเหลือแค่นี้ผมไม่เครียดกับมันอยู่แล้วแต่ว่าArticulation ก็ไม่เป็นไรอย่าง bicep ก็หมุนได้นะฮะผม bicep หมุนได้ข้อศอก หมุนได้ก็คือ bicep เนี่ยผมไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าแบบ มันคือมันสวยอ่ะมันออกมาแล้วมันสวยมันเป็นตัวโปรดที่ผมอยากได้ด้วยผมก็เลยให้เต็ม 10 เลยตัวนี้ Deathstroke แต่ว่าตอนนี้ก็มีโครงการจะซื้อ Deadpool นะฮะ ตัวสีแดงก็เมื่อวานไม่ทันว่ะมีคนขายถูกมากแค่ 1,300 ไม่ ซื้อไม่ทันเดี๋ยวรอหลุดอยู่ว่าถ้าหลุดแล้วอาจจะเอาเลย ไม่ทันจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าจะซื้อทั้งสีเทาทั้งสีแดงเพราะว่าจะไม่เปรียบเทียบเห็นหมออาร์มบอกว่า พลาสติกเนื้อพลาสติกเนี่ยมันแตกต่างกันก็เลยว่าจะมีทั้ง2ตัวเลยอยู่บ้านก็จะเอามาเล่นถ่ายรูปคู่กันกับ Deathstroke นะครับผม โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็โต๊ะทำงานก็ปริ้นใหม่แล้วสีก็สดงดงามมากมายนะฮะโอเคตอนนี้ก็กำลังจะสั่งโปสเตอร์ไปอยู่เพื่อเวลารีวิวจะได้ติดข้างหลังนี้แต่ว่ามันจะไปอยู่มหาลัยยังไงก็ดูอยู่ว่าสรุป จะเอามาติดอยู่นี่ดีหรือว่าเอาไปรอไปติดอยู่มหาลัยอะไรแบบนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับใครชอบมากๆก็กด sub นะครับผม มีเรื่องอะไรถามในแชทได้นะครับผมมีคำถามมีอะไรถามในแชทได้เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันตอบคำถามท่านผู้ชมแล้วนะฮะก็ทุกวันอาทิตย์แล้วก็ ถ่ายรูปมาลงกันเล่นๆเยอะๆนะครับผมร่วมมาสนุกกันกับกลุ่มนะฮะโอเคนะครับผมสำหรับนี้ซีเกมนี้จะเดย์คำคมครับ